เป็นเทวดาที่พูดง่ายๆว่าหลงละเลงบริโภคแต่กามคุณหมดบุญลงมาเกิดในโลกมนุษย์แม่เป็นโสเภณีพอเกิดปุ๊บอันดับแรกภารกิจแรกที่โสเภณีจะทำคือ
ครับ
ไม่เลี้ยงลูกชายเพราะว่าสืบต่อสกุลไม่ได้สืบต่ออาชีพไม่ได้
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก
อืม
มีอยู่วันหนึ่งพระจะลองดูเอ๊ะสุนัขนี่จะรู้เรื่องไหมลองเดินไปทางอื่น
ฮะ
ไม่ใช่ไปทางบ้าน
อืม
สุนัขก็ไปคาบจีวรดึงมา
โอ
ดึงมาทาง้บ้านเนี่ย
รู้จริง
น่ารู้จริงนี่พอท่านอยู่มาจนออกพรรษาแล้วท่านก็จะลาในบ้านเนี่ยไปที่ภูเขาคันธมาศไปทำจีวรร่วมกับพระปัจเจกพุทธเจ้าอื่นๆเนี่ยปรากฏว่านายโคบาลนี้กับสุนัขตัวนี้ยืนมองท่านเดินไปแล้วท่านก็เหาะลอยขึ้นไปสุนัขนี่มีความอาลัยอย่างมากอาลัยในพระเนี่ยรักมากจนใจแตกแหลกสลาย
อืม โอ้โห
ตายคาที่เลยพอตายจากสุนัขปุ๊บไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชื่อว่าโคสกะเทพบุตรเป็นเทพบุตรมีเสียงก้องกังวานเสียงไพเราะในคัมภีร์บอกว่าเฉพาะเสียงกระซิบเนี่ย
อืม
ดังไปสิบสองโยชน์โยชน์ถึงหกสิบหกกิโลทีนี้พอเกิดเป็นเทวดาอันนี้ที่พุทธเจ้าตรัสนะฮะในเรื่องนี้พอเกิดเป็นเทวดาก็เทวดาจะมีเหตุให้ตายนะเพราะสี่เหตุไม่กินอาหารบริโภคกามคุณโกรธแล้วก็มีเหงื่อออกโคสกะนี้ก็เป็นเทวดาที่พูดง่ายๆว่าหลงละเลง
โอ
ก็บริโภคแต่กามคุณตัวอดอยากมานะ
้ เออ
ทีนี้ก็อยู่ไปไม่นาน
ฮะ
หมดบุญลงมาเกิดในโลกมนุษย์ในท้องของผู้หญิงนี่พุทธเจ้าตรัสเป็นรหัสกรรมพอมาเกิดแล้วเนี่ยแม่เป็นโสเภณีพอเกิดปุ๊บอันดับแรกภารกิจแรกที่โสเภณีจะทำคือ
อืม โอ้ ครับ
ไม่เลี้ยงลูกชาย
ทำไมเหรอ
เพราะว่าสืบต่อสกุลไม่ได้สืบต่ออาชีพไม่ได้คนที่สืบต่ออาชีพได้คือลูกหญิงลูกผู้หญิง
โอ้ยอย่า
ลูกสาวเห็นไหมครับทิ้งทิ้งลูกเมื่อภพชาติที่แล้ว
เออ
มาภพชาตินี้เกิดเป็นลูกของโสเภณีถูกทิ้งเลยนี่พอถูกทิ้งก็คนเรามันจะไม่ตายนะมีคำกลอนไม่ใช่เหรอไม่ถึงคราวตายก็ไม่วายชีวาวาดใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสันแต่พอถึงคราวตายวายชีวัน
เออ เออ
ไม้จิ้มฟันแทงเงือก ก็อาจจะตายได้อย่างเนี้ยก็โบราณก็บอกอย่างนั้น
เออ
นี่ปรากฏว่าเทวดาที่มาเกิดเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีชื่อนะเอาชื่อเดิมก่อน
ฮะ ครับ
โคสกะเทพบุตรมาเกิดเนี่ยปรากฏว่าวันนั้นเศรษฐีไป ประชุมกับพระราชากลับมาแล้วก็มาพบโหราจารย์ท่านหนึ่ง
อืม
ก็ถามว่าท่านอาจารย์มีข่าวคราวอะไรไหมอาจารย์ท่านนั้นบอกว่าถ้าดูตามฤกษ์แล้วเหตุการณ์บ้านเมืองปกติแต่เด็กที่เกิดวันนี้จะเป็นมหาเศรษฐีเด็กที่เกิดวันนี้
ครับ
เศรษฐีก็เลยให้คนตะเวนหาเด็กที่เกิดในเมือง
อืม
ก็ไปเจอเด็กคนนี้ที่มีคนเก็บไปจากกองขยะมีบุรุษคนหนึ่งเก็บไป
อื
ก็ไปขอซื้อมาพันหนึ่ง
โอ้โฮ
พันกหาปณะ
ครับ
อ่าก็เอามาไว้ที่บ้านก็มาคิดไว้ว่าถ้านางพรามณีตั้งครรภ์ยังไม่คลอดคลอดเป็นหญิง
ฮะ
เราก็ให้แต่งงานกับชายคนนี้แต่ถ้าหากเกิดเป็นชายเราค่อยสังหารมันทิ้งก็ได้
โอ้
นี่ก็คือรหัสกรรมส่งผลแล้วต่อมาก็ไม่นานนักนางพรามณีก็คลอดคลอดเป็นลูกชายเศรษฐีก็วางแผนฆ่านายโกตุหลิกะเนี่ยตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีชื่อนะ
อา
เริ่มตั้งแต่เอาไปทิ้งที่ทางเกวียนที่ปรากฏว่ากองเกวียนเดินเส้นทางสายนี้ก็จะเดินประจำแต่วันนี้มีนายกองเกวียนกองหนึ่งเดินมาพอมาถึงเด็กคนนี้วัวไม่เดินนะไม่ว่าเขาจะตียังไงก็แล้วแต่วัวก็ไม่เดิน
อืม
จนสว่างก็เห็นเด็กนอนอยู่นายกองเกวียนเห็นเด็กก็ลากลากก็อุ้มมาใส่เกวียนเศรษฐีก็ให้คนตามไปดูว่ามันตายไหมปรากฏไม่ตายนายกองเกวียนเอาไปก็ไปขอซื้อมาอีกซื้อมาอีกหนึ่งพันอีกในในคัมภีร์ธรรมบทกล่าวว่าเศรษฐีพยายามทำอย่างนี้จนเด็กนี้โตนะฮะ
เศรษฐีคนนี้ไม่ฆ่าไปเลยอะ
ในครั้งโบราณคนมันกลัวบาปมาก
เออ
และอย่างมันจะเป็นคดีรุนแรงคือไปลงมือเองเนี่ยก็หาวิธีฆ่าแบบนี้
อืม
ถึงขนาดว่าให้คนไปโยนลงเหวนะเด็กนี้ยังไปตกลงในกอไผ่ที่มีเครือคลุมอีกนะคนที่ไปตัดไม้ไผ่ไปได้เด็กมาอีกนะท่านไปอ่านได้ในเรื่องนี้ถ้าเล่าทั้งหมดมันก็ยาวจนเด็กนี้โตฮะ
อืม อืม อืม
โตเลยแล้วก็ประมาณ สิบห้า สิบหก ที่พอโตมาเนี่ยเศรษฐีไม่ให้เรียนหนังสือแต่เด็กนี้มีพรสวรรค์ในการที่จะภาษาเรียกตีคลีเล่นเก่ง
อืม
มีอยู่วันหนึ่งเศรษฐีเนี่ยให้เขียนจดหมายอันหนึ่ง
ครับ
ให้นายโคสกะเนี่ยไปส่งให้คือวางแผนให้ไปส่งที่
อืม
ร้านปั้นหม้อ
ครับ
เขียนในจดหมายว่าบุคคลที่ถือจดหมายมานี้คือลูกชาติชั่วของเราให้ท่านเนี่ยสังหารเสียแล้วก็ใส่เตาเผาได้เลย
อืม ครับ อืม
ยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก